สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Yan นั่นเองนะครับถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นตำแหน่ง assassin นะครับผมสำหรับโมเดลตัวละครของเขาเนี่ยก็บอกเลยครับว่าดูตัวเตี้ยนะครับผมแฝงมาด้วยความเท่ของดาบสีน้ำเงินนะครับดูดุดันมากนะครับผมแต่ว่า skill ของเขาเนี่ยดุดันยิ่งกว่านะครับผมไปดูหลายๆช่องมานี่บอกเลยครับว่า skill พริ้วแล้วก็สวยมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกับเพื่อนๆพร้อมๆกันนะครับส่วนตัวยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมแต่บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ Yan นะครับผมมาฝึกเซิร์ฟ beta ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไป warm เอาจริงใน rank ไทยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปกดหาห้องกันเลยดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าเวลานี้จะหาห้องเจอหรือเปล่านะฮะในโหมด ranking 3 ทางนะครับผม
A few moments later.
มาครับทุกคนหลังจากที่ผมกดโหมด rank ไปกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับผมหาห้องไม่เจอครับทุกคนคือเซิร์ฟเวอร์นี่เนี่ยมันไม่มีคนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดลองไปกด 1-1 ดูนะครับว่าเราจะเจอห้องหรือเปล่านะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับจริงๆผมก็อยากจะรีวิวใน3ทางนะแต่ว่ามันไม่เจอห้องจริงๆนะครับผมลองกด 1-1 แล้วกันนะว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะ มาตอนนี้ผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแหมก็เรียกว่ากด rank ไม่เจอมันต้องมากดโหมด 1-1 นี่เองนะครับอ้าวไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ส skill อะไรเลยฮะสงสัยยังไม่แบบสมบูรณ์นะครับผมเซิร์ฟนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราจะมาดูเรื่องของ skill แล้วก็ความเก่งของตัวละครมันนะไม่รู้ว่าใช้ rune อะไรฮะนี่เลเซตที่126ไว้เหรอ ตัวที่16น่าจะ work กว่านะครับผมแต่ว่าช่างมันเถอะครับผมใช้ flicker แล้วกันนะครับเผื่อมันจะได้แบบมีส skill ความเท่เดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเจอตัวอะไรเหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้าม <laughs> เอ้าเจอ Yan เหมือนกันเลยสงสัยเป็นผู้เล่นที่หาห้องไม่เจอแต่อยากเล่น Yan เหมือนกันนะฮะ
Chào mừng đến Bình Nguyên vô tận.
คนไทยได้มั้งเนี่ยพลอยรีพลอยคนไทยส่วนใหญ่ชื่อพลอยนะน่าจะคนไทยแหละ
Kẻ địch sẽ xuất trận sau 3 giây.
โอ้ภาษาอะไรก็ไม่รู้อัพ skill อะไรก่อนดีครับเดี๋ยวอัพหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
Đội xông lên.
เฮ้ยปาดมาหลอกปะเนี่ย skill หนึ่งคือผมไม่เคยเล่นนะทุกคนแต่พอเห็นคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้างผมปาดก่อนเลยแล้วกันนะปาด creep นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยปาดที่อุ้ยตีคีปล่อยจัง เฮ้ยเขาทำอะไรอะเขาโดดใส่ผมได้ไงวะ มาดิมาดิมั่วนะมั่วนะมั่วมั่วมั่วเอากดได้อีกรอบก็กดดิเอากูว่ากูตายช็อตนี้ เฮ้ยมันเล่นเป็นน่ะมันโกงผมอะ ปิกเก็บยาดิครับรออะไรอะระเบิดไปแล้วอย่างนี้มีส่วนปรากฏ2ได้อีกรอบปาดอีกหนึ่งที เฮ้ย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 ผมว่าผมเริ่มเป็นแล้วมันต้องดู stack ไว้บนหัวเราถ้าเราปาดปุ๊บเราก็จะมี stack นี่ไง มี stack แล้วทำไงอะเล่นไม่พอเล่นนะ โอ้มันเล่นเป็นว่ะไอตัวเนี้ยเฮ้ยโอ้โหตัวสับได้ด้วย
A painting is like a window
รู้แค่ว่า skill 2มันเป็น dash นะฮะ
into the painter's mind.
แต่ก็ไม่รู้ ว่า dash อะไรได้ ใจเย็นนะเพื่อนเลเวล4นี่เหมือนจะเป็น ulti อารมณ์แบบคล้ายๆทรงเอมิลี่อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอมิลี่ขนาดไหนก็ต้องลองดู ปั๊บปั๊บ ปั๊บเหมือนหล่อ ulti เลยละกันทำอะไรได้ก็ไม่รู้หวดครับกดอีกรอบได้ด้วยแต่น่าจะเป็นแบบเหมือน ulti เฮือกสุดท้ายอ่ะเพราะงั้นกดเล่นตอนเฮือกสุดท้ายดีกว่าปุ๊บปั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 ๊บโอ้โหลูกมั่วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวมันไกลยากว่าสู้ไม่ได้ ปั๊บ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 เหมือนหล่อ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 ครับเหมือนหล่อเหมือนหล่อจริงฮึบปั๊บปั๊บกดลูกไฟยังไงยังไงจะมีคนตายหรือเปล่าปึ๊บชับปั๊บ โชว์โอ้โหโคตรเท่โคตรโก้อะไรก็ไม่รู้ลูกมั่วอย่างเดียวเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยทำไม item ชิ้นแรกเป็น Omni Arms ล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวโอกาสตีป้อมผมตีก่อนเลยเฮ้ยทำไมมันตีอีกรอบแล้วมัน reset skill 2ด้วยวะโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งงงครับไม่เคยเล่นมาก่อนต้องขออภัยจริงๆนะครับ เฮ้ยเวลาเรากดยาทุกคนสังเกตดูนะมันจะแบบมีบอกด้วยนะว่าแบบเพิ่มเลือดเท่าไหร่นะครับ ไหนๆเกมมันก็บอกให้ออก Omni Arms ชิ้นแรกผมว่า Omni Arms เลยแล้วกันนะ รู้สึกว่า stack ครบแล้วกดตีปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นท่าอะไรสักอย่างนี่ไงโอ้โหโดน cancel เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วนะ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 คุณมั่วนะครับคุณมั่วกับผมนะครับเขา ulti ใส่เราแล้วก็ ulti ใส่เฮ้ยมันตีแล้วดูดเลือดด้วยป่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ย ปึ๊บปั๊บปั๊บโชค ลูกมั่วลูกมั่วนะลูกมั่วนะมั่วคู่นะมาดีมาดีเลือดเหลือเยอะกว่านะเว้ย ฟันไปแล้วฟัน skill หนึ่งผมเริ่มจำท่าได้ละ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บเฮ้ยเก็บยาโคตรเท่โคตรโก้ฟันธรรมดามาดิ พี่ไม่รู้ว่า skill ทำอะไรได้พี่ฟันธรรมดาก็แล้วกันนะน้อง ไม่เขาออกจากเกาะชิ้นแรกวะผมว่าเรามั่วแน่เลยเขาน่าจะออกถูก ตัวบ้าอะไรออกมีอาร์มชิ้นแรกวะ ไม่เป็นไรครับซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะ ปึ๊บปั๊บรับโชคโชคโชคมาดิ creep หมดเลยว่ะเฮ้ยเขาแบบเคลียร์ creep แบบมั่นใจมากเลยว่ะเขาเล่นเป็นเว้ย ผมว่า cooldown น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ดูจากการออกของของเขาแล้วอ้าวเขาไม่เขาออกเจาะเล็กแล้วเขาขึ้น Omni Arms วะเขาออกสูตรไหนวะนะ เอาแม่งจริงเลยละกัน เสียงตีเปลี่ยนด้วยนะเวลาใช้ ulti อะ เหมือนหล่อเหมือนหล่อเพื่อนเหมือนหล่อเพื่อนเหมือนหล่อครับโอ้โหจนลูกมั่วผมเข้าไปเป็นไงล่ะครับวัยรุ่น งงดิงงดิกูก็งงเหมือนกัน ตีบ้านแล้วครับตีบ้านแล้ว เอ้ยแต่มันไม่ถึง10 นาทีว่ะทุกคนอาจจะต้องแบบดึงเชงหน่อยนะ ยังไงเงินเราก็นำนะครับเราฝึกตัวครับผมก่อนเข้าเซิร์ฟไทยต้องเล่นเยอะๆนี่มี stack แล้วน่าจะฟันได้เลยนะโบ๊ะเฮ้ยเขาก็รู้เหมือนกันว่า stack ทำอะไรได้มาดีพี่ก็มี stack อันแน่ เหมือนเก่งแหละครับเพื่อนเก่งก็เก่งจริงๆแหละ เฮ้ยกดสัญลักษณ์เหรอวัยรุ่นกดสัญลักษณ์เหรอมาดีครับผม ulti แล้วนะครับ คุณอยากลองไหมคุณอยากลองกับผมไหมล่ะ คุณอยากลองกับผมไหมล่ะมั่วลูกมั่ว <laughs> เฮ้ยมันโดดฟันรัวๆเลยว่ะทุกคน โอเคแม่งแล้วกันนะ น่าจะเก่งอยู่โอเค แม่งไม่ต้องเล็งดีๆเว้ย skill เล็งมั่วแม่งก็ไปมั่วผมเมื่อกี้แหละนี่มาดิลูกมั่วเว้ยลูกมั่วนะครับลูกมั่วครับผมลูกมั่วครับฟันครับผม แดดฟันครับมาดิ
Is not what I want.
ดูได้ปะวะเลือดแค่นี้ก็ต้องลองดูนี่พุ่งลงไปปุ๊บเรามี stack เลยนะ ถ้าตามที่ผมคำนวณไว้นะครับผม ปุ๊บปั๊บปั๊บพุ่งอีกรอบปั๊บปั๊บ skill หนึ่งปั๊บปั๊บ ulti ปั๊บปั๊บปั๊บ ulti อีกรอบได้ stack ไหมไม่ได้ปุ๊บปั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 ๊บเหมือนหล่อครับผมโอ้โหโคตรเหมือนหล่อครับลูกมั่วลูกมั่วอีกแล้วครับผมตัวมันพริ้วอยู่นะเนี่ยทุกคนเล่นมันจัดเลย ถ้าเล่นเป็นนี่น่าจะสนุกจัดนะ แต่มันไม่มีแปลไทยไงผมไม่รู้ skill มันเอาเป็นว่าต่อให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมกำลังเพลินๆเลย
Is mine.
หวัดดีเพื่อน เหมือนหล่อมันหล่อจริงครับโอ้โห skill โคตรเท่อะไรกันครับเนี่ยมาดิมาดิผมต้องไม่ตายเว้ยถ้าผมตายผมโดนเขาจบบ้านแน่ มาแล้วพี่น้องผม ulti มาแล้วครับคุณจะเอายังไงกับผมล่ะครับ ลูกมั่วครับผมเหมือนหล่อเหมือนผิวเหมือนเก่งโอเค
No.
ตอนนี้เราได้เปรียบครับเราหวดเลยครับผมยังไงของนำยังไงก็ไหวอยู่แล้วปะวะมาดิมาเลยครับพี่น้องโอ้ผมไม่มี ulti ไม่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  มาดิครับมี passive ผมปั๊บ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  ulti ผมมาแล้วครับ เราจะไปเก็บยาเหรอเฮ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดาเอาไม่เก็บมาเพื่อนเอาทำอะไรอะ ulti พุ่งเข้าไปแดดไปหนึ่งทีปากเรียบร้อยคี1,300ติดหัวเฮ้ย
Worthy
ผมว่า item หลักมันอาจจะเป็นคีก็ได้นะตัวเนี้ย 5-0แล้วว่ะ เขาไม่ยอมแพ้ด้วยเว้ย สัก7ตัวไปแล้วกันนะ
お前はもう死んでいる。
พี่มาแล้วน้อง มั่วลูกมั่วพี่มาแล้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 ว ดับแดงพี่ก็มาปั๊บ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 เฮ้ยชุบปุ๊บปุ๊บ ulti ปุ๊บพุ่งเข้าไปครับ ผมปากคาบ่อ gaming
You're not worthy of my
ulti นี่ใช้ยืดระยะ skill ด้วยนะ เริ่มเป็นเริ่มจำ skill ได้ครับผมแต่กดมั่วมันดีนะผมว่า เฮ้ยเวลาเราฆ่า creep skill 2มันรีด้วยว่ะทุกคน ไอ้แน่แน่นี่เจ็บแล้วจำไอ้นี่เจ็บแล้วจำมันรู้มันรู้มันรู้รู้แล้วยังไงวะเพื่อนพี่มาแล้วน้อง แน่นี่มันเจ็บแล้วจำมาเนี่ย
Painting is like a window
มันออกก่อนสะท้อนได้ไปเฮ้ย
into the painter's mind.
มุกไหนวะเนี่ย อุ้ยหายสาบสูญว่ะออกเกมแล้วมั้งเนี่ย อันแน่
Uncultured brutes, all of them.
เฮ้ยเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะรู้เหรอครับ คุณรู้เหรอครับรู้แล้วทำไมครับ flicker ใส่แม่งเลยละกันนะครับไม่รู้ครับผมลูกมั่วลูกมั่วลูกมั่วอุ้ยอุ้ยผมจะแตกชิบหายแล้วกูจะตายด้วยปุ๊บปุ๊บอุ้ยมันจะสวนผมด้วยนั่นน่ะทำไปเล่นไป ทำไมผมรู้สึกว่าผมจะแพ้เขาวะ ออกสองขีแล้วกัน ออกมาเพื่อนออกมาออกมามาคิวสุดท้ายกันดีกว่าเพื่อน พุ่งใส่เลยละกันนะครับผมปับ ปับ อุ้ยมันจะสู้ไม่ได้อุ้ยแย่แล้วมันเอาผมแน่เลยวะ ชิบหายละชิบหายละชิบหายจริงโอ้โหโอ้โหไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันโหดไอ้นี่มันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยทำไปเล่นไปของเท่าแล้วเราสู้ไม่ได้เลยว่ะ หรือว่าเพราะว่าเขาชำนาญตัวละครมากกว่าเราวะต้องใช่แน่ๆ
All of them. What do they know An artist's struggle.
มาดิ เอาเลยแล้วกันนะเอาเลยแล้วกันนะเอาเลยแล้วกันนะเพื่อนเอาเลยแล้วกันนะเพื่อนเอาเลยแล้วกันนะเพื่อนใครตายก่อนใครตายก่อนใครตายก่อนเอ็นเลยแล้วกันครับครบ7ตัวแล้วไปละเจอกันวัยรุ่น ไอ้นี่ก็ไปธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยตัวมันเล่นมันมากเลยนะคนพิวจัดเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ skill อย่างสวย แต่งง <laughs> เล่นครั้งแรกครับไม่เข้าใจ skill จริงๆถ้าใครรู้มากหรือว่ารู้เยอะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะพอเล่นเซิร์ฟไทยพวกผมจะได้เก่งเลยไง แต่โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่เท่นะครับผมแล้วก็เล่นสนุกนะครับผมพิ้วด้วยนะครับน่าจะแบบเอาไว้เล่นป่าไม่ก็เล่น offlane ได้แบบเพลินมากนะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง Yan นะฮะโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ